มาดู ซ่อม
จิบใส่โอ้ยจุบัง จำได้ซ้ำแบบ
บ่น่าถึง
ซ่อม
เปิดบ่
ไม่พูดว่า
เครื่องซักผ้าครับเปิดแล้วไม่มันติดแต่ไม่ทำงานครับได หรือสายขาดครับมีหนูแคะ นี่ครับ ดู ตรงนี้ก็ นิดหน่อย
กัดเหมือนกัน
สาย เราก็จะทำพันใหม่ อันนี้ขาดจริง
แค่เราเลิกเบอร์เบอร์ได้สันปัตนาเนี่ย
ขาดจริง
ลงมาก็ล่างเนี่ย
นะ แต่โอ้ยแค่เราเลิกโอ้โหอยู่ไหนเยอะโต คุณส่วน เยอะโตเลย
ก็ตกเคลีย ครับไม่มีอะไรมาก น่าจะเป็นสายเลี้ยงหนูไว้ นี่รื้อออกมาแล้ว มันมีแต่รังหนูตัวหนูไม่มี เสร็จเราจะไปดูกันว่า ใช้ได้ไหม ช่างระดับ พิการ
ดับโลก
โอ้ระดับพระการ ลองดูก่อนอ่าโอเค เสียบไฟช็อตตุ้มนะครับ ขยับนิดนึง กลางวันมืดตึ๊บ ไฟตรงนี้ก็ไม่เปิด
ช่วงช่วงนี้ช่วงอยู่ในแม่บ้านบนว่า ค่าไฟแพง
เพลงเพลง
ไม่ต้องเปิดใช้หม้อเบ็ดเอาแต่ทุกครั้งเลยจะใช้เทียน
เทียน หมดเป็น โลโลแล้วอันนี้ไม่มีเครื่องเป่าเนาะ
เดี๋ยว ไม่ได้ถือมาอะไรทั้งนั้นครับ
มาเป่าเอาเมียเอง
แล้วท่านท่าน เลย
เอาเอาเสียบดู
บอกว่าข้างในแล้ว
เปิดเรียงน้ำ
เปิดแล้ว
เหมือนเดิมนั่นแหละ
สตาร์ทตัวนี้ นะครับเป็นอย่างนี้
เดี๋ยวดูก่อน
นี่ดังปิ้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 งอย่างนี้แหละ
หาตายตรงไหนมา
เนี่ย พืดพืดหน่อยเดียวหาย จ้อย มันจะมีอีกสัก
ก็ตัดปัญหาแต่นั่นนี่ตรงนี้น่าจะเข้าตรงนี้เลยมาเปิดฝานี่ออกแล้วนี่
จุด
ถอดฝากันแหละ อืม อืม ขึ้นห้าสิบเก้าปุ๊บมันก็ลงแล้ว
ลองครับถอดใหม่ อ่า
เปิดดูให้ทั่ว เปิดฝาดูให้ทั่ว
อันนี้เอาออกก่อน ทิ้งไปเลย เสื้อผ้า ไว้ในนี้ก่อนนะครับ มันสะอาดแล้ว สายที่ขาดก็ต่อแล้ว ขาดในไหม ไม่มีอะไรทำมันก็ไม่ขาดหรอก ข้างใน ดูหน้าช่างก่อน
อ่าอีกอันนึง
อืม
เอามีดตัดอยู่ไหน
ตัวนึง
ปิดปี
เอามีดโกน นะครับดูตรงนี้อีกสายหนึ่งครับ
อืม
น่าจะขาด มันไม่น่าเลยครับมันขาดแล้ว นี่มันหลุดตรงแบตเตอรี่นี่เนาะ สายก็สั้นเกิน
วิแล้ว อืมอืม ได้ยัง
ได้แล้ว
อืมเอาไปแจ็คเอาไปบอกนะ
หาเจอแล้วจุดหนึ่งสองจุด ถ้า ไม่ติดจุดนี้ก็คือต้องรื้อ
เป็ด
เอา
อืม
เป็ด ไปนะน้อยเป็ดเนี่ยครีมเยอะเกิน จะไปจะอยู่นี่เป่านี่ โอ้ย
ถอดกันง่ายๆ
ไปกับมันโกน
กินหมูแล้วงานนี้ว่างั้น
โอ้ถ้าว่ากินหมูที่ไหนได้
<laughs>
กินแมวแทน
หมูนี่อวยเสร็จแล้วงานนี้
เนี่ยพอไหนถึงแล้ว
เออ เปิดไฟหน่อย นิดนึงก็ยังดี
เหมือนกันแหละมันก็เหมือนเดิมแหละ มันสว่างอยู่มันสว่างตรงนี้
สองแล้วเอาต่อ
ทำแน่นๆนะทำแน่นๆนะ
เดี๋ยวเรามายังไม่ ลองดูก่อน
ลองดูก่อนนะครับ
เหมือนเดิม
มา
โออินเหมือนเดิมโออิน
ยังไม่ได้เปิดเลยเสียบไฟก็ปิ๊งๆแล้ว
แต่ก็ต้องเปิดกำลังเริ่มมา
ต้องมีขาดอีก
ขาดไหนอีกแล้วนี่
เหมือนเดิม
ยังไม่
ต้องขาดในครับ
กะไหนกันไหนโบด เอาถอดทั้งชุดเลยเอาเอาไหมเอา
ตัดจิ้มเลยแต่ไหน
อืม
ถอดหมดเลย ถอดปลั๊กใหม่
น้ำ
ตรงนี้ถอดยังไงเนี่ย
อยากมันเกิด
ไม่เห็นมีตัวที่ถอดเลย
อยากมันเกิดวิธีต่อแล้ว
ใช้มันหนักผ้าครับ
ไม่เกี่ยว
<laughs> ไม่อะไร
เกี่ยวกับผ้า เออ เออนั่นแหละ ถอดยังไง
ถอดยังไงก็ถอดไป นี่มั้ง เอา
จูจูดอกเมื่อกี้ของโมนี่ของยืง นี่นี่
อันนี้วางไว้นี่ อืมสวย
โอ้หนูแอนแซงกับแอนนอตแซง นอตแซงกับแอนนอตนี้
ของช่าง
หวานซ้ำ
ร่างโดยเฉพาะ ถอดสองตัว จะมีอีกไหม
กาวอันนี้ถึงถึงออกเลยใช่
เดี๋ยวเราแบบนะ
มีข้างไหม
ขยับขยับออกเลย ทางไม่มีมีหรอก ถ้ามีก็มีนะ
ล็อก ตัวนี้
อืม
นี่ล็อกข้างในนี่ไหมนี่
เปิดเก่งๆเตมา
เอาตัวนี้ออกก่อน
เปิดกางเกงเตมา
ก่อน
โอ้มีข้างในอีก
เอ้ย
โอ้
ยาวอันมาสั้น ยาว
โอ้โหโบสถ์ก็ขาดด้วย ขาดโบสถ์ด้วยขาดโบสถ์ด้วย
ขาดตรงนี้อีก
โอ้
ใช้ขาดตรงนี้เรามั้งนี่ฮะ ขาดตรงนี้เรามั้งนี่
ตรงนี้ตรงนู้นก็ขาด ขาดตรงนี้ก็ต่อแล้วขาดตรงนี้ก็ยังไม่ต่อ
เออนั่นแหละแต่ข้างในนี้ไม่แน่
มาไอ้สายนี้เข้าไปข้างในอีก
หืม
เออ สองตัว
นั่งชม
ไปเลย
โอ้โห โอ้โหมันมีหลายอย่างหลายตอนเนาะ
ขาดไปสองสาย
ไหวก็จะ
มันรู้ไปได้ไงวะเนี่ย
เกิดวันแน่ลังเออ
ตรงนี้ มันเข้าไปได้ยังไงวะ
ตรงนี้ไม่ขาดขาดตรงนี้
ช็อต
ขาดตรงนี้สายสี โอ้ยหมดแรงก็ไม่เอามาเลยทีนี้กู อืม ทำไมแบบอะไรเยอะ
หืม
เดี๋ยวพาไปดู
โอเต็มมีไหมล่ะ